ถือว่าไข่สวยนะคะ
สวยมากเลยนะคะ ไม่เป็นหลุมเป็น
เวลาเก้าขวัญ
ผูกแขนนะคะเขาจะดู
โอ้
งามอ่ะอีกคู่หนึ่งพ่อปล่อยอีกแล้วนะ
หมุนหมุนหมุน
หมุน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 
จับไปแล้วมันจะเข้ม
เข้มเข้มเงิน
เออมันจะเข้ม
มี
มีขันเงินใหญ่เลยนะคะ
เดี๋ยวดู
อีกลูกนะคะ
ขอแกะเด้อ
ไฟก็คือบ่เปิดตัวเนี่ยคือไฟปล่อยหมื่นนี่เป็นจุ่มเลยวัน
เงื่อนไข
เอาเปิดแน่เปิดดูใส
เรื่องน้ำผูกแขนแล้วพวกนี้ปลั๊กไฟกับซีอันพอนะ
ไปเปิดแน่ไปเปิดแน่
มันสิพลาดโอกาสสำคัญนะ
ชัดเด็ด
สิพลาดช็อตเด็ดนะ
ไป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 เปิดไปเปิดไฟ
ใครป่าง่าย
นี่นี่ไม่เหรอ
น่าจะเปิดตั้งนาน
เจ๊
เอาบอกว่าอย่าอยู่หมองข่อยข่อยไปข่อยเสียมาทันที
ก็เสียดอกมานะ
ไข่ใบที่สองนะคะ สวยงามเหมือนกัน
ถ้าไข่
โอ้ในไข่มีเลขอะไร
ไม่มีสิบเจ็ดสิบแปดเหรอ
ลื่นไปทุกอย่างนะคะ
มีไข่ป้า
ไข่แล้วสวย
บางทีมันออก
ขอให้มันงามก็พอแล้ว
การผูกแขนต้องดูที่ไข่นะคะก้าวถ้าไข่สวยเนี่ยอะไรก็จะสวยไปหมด
เล็บกระบอกเล็บกระบอกนั่นเนาะ
ได้กับบ่มีเหรอพ่อ
มีมีข้างเดียว
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ไม่เป็นไรหรอกพ่อเพิ่งได้นาทีเดียวเอง
เจ๊รอเจ๊รอ
ไข่ขวัญ
ลูกสาวเดี๋ยวอาจจะที่เราหกแล้วนะ
ไข่ก็มี
สวยทุกลูกเลยนะคะทั้งสอง
นี่นะคะใครอยากเห็นชัดๆมา
โอ้ยงามแท้
โอ้ยสมงามเลยเนาะ
อ่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเด้อ
อันนี้นะมันคู่กันซองลอง
มันเป็นเรื่องธรรมดาเด้อ
สวย
งามงามงาม
สวยจ้า
เบิ่งลูก
อ่าไข่สองลูก
โอ้หลุมเงินหลุมคำนะคะ
อยู่เย็นเป็นสุข
สวยมากเลยสวยมากเลยนะคะ สวยค่ะ
เอาทางนี้ เอาทางนี้เออ
เพื่อนให้พี่สาว
มันมีลาย
มีสระน้ำด้วย
มีลายก็ก็ก็สำคัญใช่ไหมมีลายเลย
ไม่น่าน่าจะเป็นอ่างอ่างเงินอ่างทองนะเนี่ย
สวย
สวย
เป็นตุ่มหมูอยู่หันน่ะ
แล้วก็ไข่มันนูนนี้เขาว่ามันดีนะนี่อ่างมันแล้วก็นูนขึ้น
ใช่
สวยมากค่ะไม่มีอะไรนะคะ
ไข่สวยนะคะทุกคน
มีเลขไหมคะมีเลขไหมคะโอ้ยเหมือนสิบเอ็ดเลยค่ะเนี่ย
สิบเอ็ด
นะคะโอ้จะเป็นหนึ่งหนึ่งนะคะ
สิบเอ็ดนี้ก็เปิดตัวสินค้าใหม่พอดีเลยค่ะ
ไข่ลูกนี้นะคะสิบเอ็ดนะคะนี่สิบเอ็ดนะคะนี่เห็นไหม
สิบเอ็ด
ป้าแตน
หนึ่งหนึ่งนะคะ
โอ้ยเป็นหนึ่งหนึ่งเลยค่ะ โอ้ยป้าแตน
ไหนขอดูลูกนี้หน่อย
เป็นหนึ่งหนึ่ง
เอามาดูซิ
เป็นเลข
บางทีมันจะเป็นไอ้
ไม่ต้องหวั่นไหวนะคะหนึ่งหนึ่งนะคะแม่
หนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยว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 
นะคะ
มันใหญ่เกินอ่ะ โอ้เหรอพี่นัทเหรอเดี๋ยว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 
ให้ไม่ไงเบิ้ง
ไข่หาย
อย่าเปลี่ยนสมอนอย่าเปลี่ยน
ได้
เราต้องหัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่แกะไม่เหย
ไม่ไม่ไม่เอาเอาขาวๆนี่ออกก่อน
อ๋อมันยุ่งเหรอบอก
ใช่
เอาเพื่อนไม่ไงซ่องเลยเด้อ
เราต้องหันให้ตรง
ก็แมนอยู่ไหน
ไม่มันเลื่อมตาน่ะ
มันนู่นมันไข่งาม
โอ้เออใช่ใช่ใช่
ไข่มันสวย
ไข่มันนูนนะ
ไข่นูน
นูนเหมือนหน้าผาก
นูนหมายถึงคนมีบุญ
ใช่ใช่อ่ะเอาไปสองและอีกอีกฟองนึงอ่ะ
จานนะอย่านะอย่านะอย่าใส่จานมีผ้าขนหนูน้อยๆไหม
เออก็ใช่นะคะ FC 11ด้วย
นี่ไง
มีแต่เลขหนึ่ง
เออนี่ผ้า
นี่ไงผ้า
เอาเลยลูกเอาเลยเออ
แล้วก็อุ้มเข้าบ้านเลย
เป็นนูนมากเนาะ
ใช่ไข่ไข่ไข่นูนนะ
สวย
ไข่นูนไข่นูน
อ่ะถือ
เงินแสนเข้าบ้านเงินล้าน
นั่นก็เอาไว้วันดีที่ป้าเปิดตัวสินค้าเลย
แรงเลยนะคะแรงเลยนะคะเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋านะคะ
กระพือออกไงไงในแม่
หอบหอบเอานะป้า เออค่ะหอบใส่ผ้านะคะ
เอากล้วยใส่ด้วยเด้อจะได้ทำอะไรก็กล้วยกล้วย
อืมหอบไปเลยก็กล้วย
ไม่มี
ทำอะไรก็จะได้ง่ายเหมือนกล้วยนะคะ
อยู่อย่างนี้นะคะ
นี่ป้าหอบเอาป้าหอบเอาหอบเอาป้าเอาขวัญเอาเงินเอาข้ามเข้าบ้าน
นะคะ
ใช่
ใครนี่ก็ให้ป้าไปกินเลย
เอากินกินไข่ขวัญเขาบอกว่าให้กิน
จับจากมือแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าให้กิน
เดี๋ยวไปล้างสักวัน
รับหลายมือแล้ว
มือไผเป็นมือไผแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสีสีดแอลกอฮอล์ให้
ไม่ใช่ลากกินดอกลากยังลากกิน
สีแอลกอฮอล์ใส่ไข่
ลายมือแน่เนี่ยอันนี้กันมือสุดท้าย
อยากอยากให้กินไข่ไข่ขวัญอ่ะนะเพราะก็ได้สี่นาทีเอง
กิน
กินข้างในกิน
จับจะกินเขา
ถ้ากันจับจนหล่อน
น้าตายกินแทนเลย
กินข้างใน
บ่ได้แล้วแค่อย่างนี้เรื่องอย่างนี้แทนกันไม่ได้
มานี่
เดี๋ยวเอาเอาเงินไป
เออเงินไปเก็บก่อน
ไปไป
ใส่เสร็จก่อน
ก่อนป้าเอาขวัญไปเก็บก่อนแล้วยังมาเอามา
ไปซื้อไว้ให้
อ่า
หน้าตายก็ไปล้างซะสิ
ผมว่าน้าต่ายกินแทนเลยนะน้าต่ายไม่ต้องล้างเลย
พี่น้องกันคือคือกันแล้วครับจะลองกินแทนเพิ่นดู
อ่ะกินเลยกินเลย
คนละนามสกุลละได้ยันนี่
เจ๊มันสองหน่วยแล้วสิ
เจ้ากล้าบ่เจ้ากระสายเลือดเดียวกันนี่เก่าล่ะเจ้ากล้าบ่
โอ้บ่
คนละหน่วยเอาคนละหน่วย
กินแล้วก็อยู่
ซ่าซ่าของเพิ่นซ่าของเพิ่น
ว่าเจ้าบ่กล้าเอาไหม
เออขอยอมรับก็ได้ขอยบ่กล้า
เออจบ
กินอย่างของเขาเนาะ
ของเขา
เขา
เนาะของเขา
ไม่ดีนะคะ อย่าไปแย่งกินของเขา
ใช่ผูก
แมนบ่แมนพี่น้องกันบ่เป็นหยังจะสิว่าของเพิ่นของเฮาเออพี่น้องกันสายเลือดเดียวกันกินน้ำกันได้
ได้ละสิ
แต่น้องกันนั่งกินเต้าเดียวกัน
บ่เด้คือกินว่า
ประเด็นอีกแล้ว นี่แหละเขาว่าสิ
อ่ะก็น้องแม่เด็กก็กินน้องแม่เต้าเดียวกัน
ได้ ถ้างั้นเราก็เปลี่ยนผัวเมียกันแล้วไม่ได้นะ
บ่แม่นพูดถึง
โตแล้วโตแล้ว
ไม่ให้ป้ากิน
โตแล้วอืมโตแล้ว
หนึ่งหนึ่งเห็นบ่น่ะนะเอามีท้ากันแล้วใช่ไหมเราประกาศกิน
คอย
จะรอจะรอ
ขอยขอยอมขอยอมแพ้ขอยอมแพ้ ยอมแพ้โดยไม่มีข้อแม้เลย
เดี๋ยวลุกขึ้น
ป้ามาแล้วป้ามาแล้วจ้า
มาเรียบร้อยเก็บได้ค่ะ
สีบังคับให้กินไงเอา
มากค่ะ
ใครมึง
นี่ป้า
เฮ้ยกินไข่แดง กินไข่แดง กินกินไข่แดงนะ
จับจนหลอดจนเหนียวจน
เออเหนียวละมันเข้มหมดแล้ว
มองกับโหมีความเข้ม
กินกินข้างในค่ะป้าแตนกินข้างใน
ดีเลยนะคะ กินนิดนึงก็ได้ค่ะเขาเออกินแล้วค่ะ
อ่า
อยู่ดีมีแฮงนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เป็นดีนะคะ โอ้โห
สุดยอดแล้วค่ะป้ากินแล้วนะคะ
แบบว่าไม่ต้องใส่เกลือน่ะนะ
มาเรากินข้างในกินข้างใน
นัวแล้ว
นี่นะคะช่องเรานะคะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะช่วยกันกดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะสวัสดีจ้า
หันหน้ามาหน่อยกินหรือยัง
กินแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
คิดดูว่าข้างในยังนัวข้างนอกจะขนาดไหน
เอ้ยซึมลึกเลยนะป้า
ซึมเข้าไปเลย
เลขสิบเอ็ดนะครับ
วันที่สิบเอ็ดอย่าลืมนะจ๊ะทีพีสกิน
โอ้โหคลิปนี้ทำไมยาวจัง
ใช้แล้วสวยเหมือนป้าบ่
ฮะ
ใช้แล้วสวยเหมือนป้าบ่
ไม่รู้
ไม่ให้พูดเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ลองดูเจ็ดร้อยเก้าสิบพูดมาไม่ได้
อืม
ไม่ใช่
เขาห้ามพูดไง
จริง
ไม่ไม่ใช่ว่าห้ามโฆษณา
แต่มีอะไรเดี๋ยว
เขาไม่ให้พูด
บอกวันที่สิบเอ็ดอะไรว่าเราพูดอะไรได้บ้างโอเคค่ะทุกคน
ครับ
ทานข้าวแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้นะขอบคุณกำลังใจด้วยนะขอบคุณมากนะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ